สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้สาวดำพารวยนะคะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ เอ่อประมาณหนึ่งทุ่มกว่านะคะ ก็จะเข้าไปในบ้านเข้าไปห้องน้ำห้องนอนตัวเองห้องน้ำตัวเองนะคะ ไปเจอตัวเงินตัวทองตัวอย่างใหญ่เลยค่ะ สาวดำก็รีบวิ่งออกมานะคะ แล้วก็ไปตาม คนมานะคะ ก็
มามาเร็วเร็ว
ไหนล่ะ ไป
พี่ตี้
เอาถือเอาถุงมาด้วยนะค่ะเนี่ยค่ะท่านท่านผู้ชม สาวดำก็กลัวค่ะ <laughs> นะคะแล้วท่านมาให้โชคให้ลาภนะคะท่านผู้ชม อ่า อ่ามามาเดี๋ยวเอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน นั่นแหละทิศทิศเอ็ดดี้ได้ลูก มา
สีส้ม
ไป
เอามาไม่มาได้เหรอ
เปิดประตูสวิตช์ไว้ก่อน
นะคะ
ต้องรัดพร้อมกัน
ดูก่อนว่ามันตัวใหญ่ไหม
ฮะ
ไหน
เกิดประตูนู่นประตูห้องนอนไปอยู่ในประตูห้องน้ำนู่น ระวังเขาจะวิ่งพุ่งออกมาเด้อ นะคะท่านผู้ชมอยู่ห้องน้ำโน่นอยู่ห้องน้ำโน่นเอา
ออกไป
ห้องน้ำเปิดอยู่
เข้าไป
ของเราก็เปิดไว้
เอาก็เปิดไว้ถึงตัวเนาะใครจะกล้าเข้าไปปิดอ่ะ
เขาก็มา
ถ้าเปิดไว้มันจะออกมาตรงนี้หรือเปล่า
ก็ดูทีลูก อยู่ข้างๆเห็นเห็นยัง เอาเอาเอาพัดลมหนีเลยเปิดประตูไว้เอาอะไรดันดันในนี้ไว้ดันดัน
ดูดูดูตรงที่นอนคุณแม่ด้วย
เอาเปิดประตูไว้
ประตูไว้ จับประตูไว้อย่างนั้นนะคะ
เจอยัง
หลังประตู
ถ้ายังไม่เจอแสดงว่าจะออกมาตรงนี้แล้ว
เจอไหม อ้าวถ้าไม่เจออยู่ในห้องนั่นแหละอยู่ในห้องนั่นแหละ
ไม่เจอจริงๆ
อยู่ในห้องเหรอลูก
ใต้ตู้ใต้ยัง
แป๊บนึง
อ่าแสดงว่าออกมาแล้วปิดประตูนี้ไว้สิลูกทิศปิดประตูนี้ไว้เดี๋ยวมันจะวิ่งออกมาพาเข้าไปข้างในเลย อ่าแล้วก็ปิดประตูไว้ลูกบันนี่
เคลียร์มาใต้ใต้นี่สิ
นี่นั่นมันนี่นี่อยู่ในเรื่องปลาลูกนี่ใต้เตียงนี่โอ้ยใต้ตู้นี่ลูก
หาตู้เดี๋ยวมาดูซิ
นี่ นี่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 ใต้ตู้นี่
อยู่ใต้ตู้เหรอคะ
ไม่ก็หาดูเอาทิศทิศเอานี่เถิบมานี่หน่อย
ดู
เอาจับไม้
แล้วก็อยู่ใต้นี้อีกนี่
จน
เออดูนะลูกไม่ใช่ตัวน้อยๆนั่น
โอ้นี่ไงอยู่อยู่นี่อยู่นี่
ว่าแล้วเห็นไหมน่ะ
นี่อยู่นี่
ออกมาคนนี่แหละเว้ยว่ามันติดติดนะ
เออ อุ้ยแสดงว่ามันอยู่นี่ตั้งแต่หลายวันแล้วที่นี่
ใหญ่ไหมพ่อ
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยว
เออ
เออขอเชิญออกมา
นะครับ
ระวังมันวิ่งออกมาพาว
ซะไม่เป็นไรหรอก
เออไม่เป็นไรนะคะ เออเอาเอาอะไรออกออกไม่พาวจับพวกนั้นขึ้นบนที่นอนนะ
เขี่ยมันจะเติบ
อืมเอาเอาเอาขึ้น
ลูกอืม นะคะ แฟนคลับโอ้ยนะคะสาวดำจะเข้ามาในห้องนอน
ร้านเอายังไง
เออเอาขึ้นมานี่เลยครับผมอืม เอาเอาเอาเดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นน่ะ เออเออที่นอนคุณแม่เลยอืม
ให้เห็นหัวมัน
นั่นน่ะนี่หัวมันอยู่ฝั่งนี้อยู่
เออเนี่ยนะคะท่านผู้ชม บ้านเลขที่บ้านสาวดำนะคะบ้านเลขที่บ้านสาวดำนี่สองหกสองนะคะท่านผู้ชม
นี่เดี๋ยวส่องให้มา
นะคะดูกันนะคะว่าตัวใหญ่ขนาดไหนโอ้ยเข้าไปอยู่ในห้องน้ำสาวดำค่ะ
แล้วพ่อทัดจะดึงยังไง
กระทุ้งให้มันออกมา
เออ
แถวเนี้ย
ก็น่าจะเอาไม้มาให้เอาเอาไม้
ต้องเอาไม้อีกอันหนึ่งเนี่ย
อุ้ย
ไม้อีกอันหนึ่ง
เอาไม้มาให้อาทิตย์อีกตัวนึง
เอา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 ด้ามไอ้นี่ก็ได้
เอาด้ามนะลูก ด้ามมันอ่าต้องเอมันออกมานะคะ
อืม
จ้า
เข้ามาตั้งแต่ตอนไหน
เออ ไม่ใช่ตัวน้อยๆท่านผู้ชมโอ้ยสาวดำกำลังจะเข้าห้องน้ำ
ไม่ยอมออกเฉยเลย
มันฝนตกกับท่านผู้ชมแล้วบ้านสาวดำเนี่ยมันต่ำกว่าทุกทุกทุกบ้านนะคะ
แต่มันวิ่งอยู่มันก็เข้าไปในนั้นนะ มันไม่ไม่ตื่น
เอา
แล้วก็บ้านมันหลังใหญ่แล้วบริเวณกว้างมันเข้ามาอยู่แต่เมื่อไหร่โชคดีนะคะ
เลี้ยหางมาก็ดึงเลย
โชคดีนะคะท่านผู้ชมที่สาวดำเอาน้องโตโต้น้องซาร่ายาย่าขึ้นรถไปด้วย
พอมันเชือกสูง
นะคะ ถ้าสาวดำไม่ได้เอาขึ้นไปเนี่ยสงสัยจะเสร็จแน่เลย ตัวใหญ่จ้ะ ท่านผู้ชมดูนะคะ ดูนะคะท่านผู้ชมโอ้โห
ออกมายัง
ยัง
มันมันมีหรอกมาฟังอยู่ด้วยเนี่ย
ครั้งไม่คนละตู้คนละตัว แต่ท่านผู้ชม
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นเห็นเห็นเดี๋ยวกำลังเอามา
มันเชิดคอขึ้นเหรอ
อ๋อเห็นอยู่แล้วเนี่ย
เออ
เออเหลี่ยมยับยับอยู่นั่นน่ะ
มันกลับเออกลับหัว
มันเหมือนจะไม่วิ่งหรอก
โอ้ขาเจีย
กลับหัว
มันเอาหัวเข้าไป
เออเออเออสองสองนี้
หัวอยู่ทางไหน
พ่อเห็นหัวเอาไหมเออ
มันหมุนม้วนหัวเข้าไปนู่นเข้าไปอีกเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
สดสดร้อนๆเลยท่านผู้ชม
เชือกไปแล้วไหม
เอาเชือกอะไรไว้
ดูนะคะ
มันไม่เข้ามันหันหัวหนี
อ่าปิดประตูไว้ด้วยนะหนู <laughs> เข้าแล้วปิดประตูด้วย
อะไรคุณป้าอยู่นู่น
เดี๋ยวที่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาก็ก็มันมานี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเห็นไหมไม่ใช่ตัวน้อยนั่นนั่น นั่นอุ้ยแต่เฉพาะหางงู
อุ้ยเล็บมันยาวมาก
เปิดตูขึ้นเดินหนาตีเลย
ปิดประตูแม่ปิดประตูนั่งห้องน้ำแม่ปิดประตูห้องน้ำ
อยู่ตรงนั้น
เอออย่าให้มันออกไปไหนลูกเอามันออก
มันออกมาเห็นคนเลยตื่นเนี่ยเข้าเห็นไหมที่อยู่ซอกนู้นแล้ว
เดี๋ยว ที่เดิมเหรอ
ซอกนี้ไม่ไม่ไม่ทะลุ
มันเข้าไปซอกใหม่แล้ว
หน้าต่างทางนี้เปิดได้
เล็บยาวมาก
อืม
ยังหางก็ใหญ่แล้ว
เอาเอาเอาไฟมาส่องตรงนี้
หาง
อยู่ก็จับจับจับผ้าม่านขึ้นมาแม่ทิศจับผ้าม่านขึ้นมาค้างไว้กับตู้นี่ เออรวบรวมมาเลยรวบรวมผ้าม่านมาเออดึงผ้าม่านมาขึ้นมารวมกับตู้เออวางแบบนั้นเลยลูก
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
แม่มัน
นี่นี่หัวอยู่นี่พัดนี่ข้างบนนี่ข้างบน
ตัวมันใหญ่มาก
ไว้ข้างบน
โอเค
เปิดหน้าต่างเลยให้มันพุ่ง
ว่าอย่าอย่าเปิดนะลูกเปิดหน้าต่างมันออกนู่นเลยนะ
เอาส่องส่องไฟ
ได้นะครับ
แล้วมันแอบสนิทด้วยนะเนี่ย
อยากเอาไปปล่อย
สนิทแล้ว
ไปมามันมันนี่มันนี่
เราไม่มีลึกไม่ไปเอาไม้ที่มัน
โอ้ my god
ไหนไหนไหนไอ้ด้ามมันกวาด
อยู่ไหน
ด้ามอันด้ามเลย อ่ะอีกคนนึงมาจับด้ามไม่ควรให้อ่ะ
ไปแล้วเว้ย
ทิศทิศเอาอันนี้มาทิศทิศเอากางเกงลง
เดี๋ยวมันไม่มีมัน
กางเกงลงเอามานี่
เออเออ
ไม่กล้าไป
เอออ่ะ อันนี้นะคะท่านผู้ชมแบบบ้านๆนะคะ อ่ะขึ้นไว้ข้างบนลูก
เออเยอะเปิดเข้าไปเยอะเปิดเข้าไปลูก
เออ
มันปีนเหรอป๊า
เบิ่งอยู่นอกซอก อืมตีนอยู่ข้างบน
โอ้โห
หาไม้ให้
เงียบเงียบเงียบ
หัวมันอัดเข้าไปในซอก
อืม โอ้โห
มันไม่ยอมเอาหัวออกมาเลย
เคลียร์ตัวมันออกมาเลยลูก เคลียร์ตัวออกเลยจ้ะ
โอ้โห
ครั้งครั้งก่อนนะคะท่านผู้ชมครั้งก่อนคงจะเป็นลูกเขาล่ะตัวประมาณเท่าเท่าแขนแขนใหญ่ แขนใหญ่นะคะอันนั้นวันนั้นงวดนั้นสาวดำก็ถูกหวย สองพันกว่าบาทนะคะแต่ตัวเที่ยวนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นะเที่ยวนี้น่าจะออกทะเบียนบ้านนะคะทะเบียนบ้านสาวดำหก
ไม่เข้า
สองหกสองค่ะ
เดี๋ยว
ถ้าเปิดหน้าต่างก็ตบฝั่งนู้นเลยนะ
มันไม่ยอมออก
ไม่ไม่ต้องเปิดจะไม่ต้องเปิดนะห้ามเปิดลูกแต่เปิดก็ไม่จับไม่ได้
ได้แล้วนะ
เคลียร์มานี่เลย
อยู่ไหม
ได้แล้วใช่ไหมเออนี่ได้แล้วท่านผู้ชมได้แล้วระวังนะระวังขานะเออได้แล้วเออเก่งจังเลยเก่งจังเลยระวังหลุดนะ
ระวังระวังระวัง
ระวังหลุด เอาเอาเอาถุงมาดิถุง
เอาเปิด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 
ถุงอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาถุงมาเปิดที่ถุงก็วางอยู่
เปิดเอาถุงเอาถุง เอาถุงถุงนี่นี่ถุง
ถุงถุงวางอยู่นั่นไงอย่าพึ่งเอาออกมา เออเอาถุงถุงวางอยู่นั่นน่ะ เอาถุงติทิศจับถุงเออจับถุงก็อ้าปากถุงขึ้น
ตัวใหญ่มาก
เออ
ค่อยๆค่อยๆอย่าเพิ่ง
ตัวใหญ่มาก
ใส่ถุงลูก
เออ
ปล่อยขาอยู่
เอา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 หย่อนลง
เอาเอาวางเอาวาง
ไม่ไม่ที่เราหย่อนลง
เอา
เอาหย่อนลงนี่เลย
จับหางมันไหม
จับหางลูก
เอาไม่เอาหย่อนลงใส่หาง
จับหาง
จับหางจับหางมันบ่เป็นหยังดอก
เออ
เออจับหางมันน่ะน่ะลูก
จับหาง
ดินแหละ
ห้อง
เออ
เออ
เออจับลง
จับจับหางหย่อนลงก่อน
ไล่น้ำ
เดินได้
จับหางหย่อนลง
พันพัน
เดียดเดียด
ไล่พันเรื่องพันนอน
จับลงลึกๆเออ
เออเออเอา
หย่อนลงอีกลึกๆ
เอาเอาถุง ไม่เป็นไรหัวไม่ต้องกลัวหัว
เออไม่ต้องกลัวหัวอะไร
ปึ๊บ หัวหัวไอ้นี่ไว้อยู่แล้ว
เอาเอา เอาปิดเลยปิดปากมันปิดปากหัวมันเออ
วิ่ง
ฮะ
เดี๋ยว
วิ่งนะวิ่ง
ฮะ
นี่ไป
ได้แล้วท่านผู้ชม ได้แล้วค่ะ
โอ้
ได้
โอ้ตัวใหญ่กว่านั่นน่ะท่านผู้ชม โอ้ตัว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 
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
แล้วมันไปแอบมันดีนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณป้าเข้าไปใช่ไหมแล้วไปนอนแต่ว่ามันอยู่ในนั้นนะลูกเนาะตรงนี้คุณป้าหลับมันจะ
ออกมาหาเลย
โอ้โห ได้แล้วท่านผู้ชม โอ้สดสดร้อนๆเลย นะคะ เอาเอาไปปล่อยไหนบัดนี้
เดี๋ยวเอาไปปล่อยโน่นเลยเนี่ย
วิ่งหนีโชว์กล้องเลยเมื่อกี้
เอาไป
ทางไอ้หนองละหารเลยเนี่ย
เอาเอาไปปล่อยไหนบัดนี้
ทางหนองละหารเลย
ไปปล่อยน้องละหารเตะ
ครับผม
เออเอาไปปล่อยน้องละหารเลยลูก
เดี๋ยวต้องมีคนถือซ้อนท้าย
ก็ขี่มอไซค์ไปอาทิตย์อาทิตย์นั่นแหละไปลูกอ่าอาทิตย์อาทิตย์ซิตี้ไปเลยลูก
ครับผม
ตัวมันเกล็ดมันแข็งๆ
เออแข็งลูกมันก็น้องจระเข้คักๆนี่แหละเนาะอืม
แอปหลุดเลยฮะ
ฮะ
ปล่อยสายยังกับปู
เออ อ่ะอ่ะลูกกำเลยเออ
ครับครับผม
แอปหลุดเหรอ
บอกบอกบอกน้าพ่อปูเด้อ
แจ๋วแตกเลย
ทิศ
ครับผม
ทิศบอกน้าพ่อปู
ครับผม
แล้วขอจบลงไปนั่นแหละจ้ะท่านผู้ชม โอ้โห นะคะท่านผู้ชม สดสดร้อนๆเลยนะเนี่ยโอ้ยสาวดำ โอ้โหถ้าเกิดสาวดำเข้าไปไปแล้วเนี่ยเนาะเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วไม่เห็นเขาจะอาจจะแอบอยู่ตรง อีกตรงไหนตรงดึงอย่างเงี้ยเนี่ยท่านผู้ชมดูนะบ้านสาวดำเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าเพื่อน เนี่ยนะคะแล้วต่อไปโน่นก็เป็นนา นะคะเป็นนาบ้านสาวดำอยู่ติดที่นา เขานะคะดูสิ นะคะ แล้วไอ้บ้านสาวดำก็หลังใหญ่แล้วของเยอะแล้วก็สาวดำก็เก็บประกวดอะไรดีแล้วทุกอย่างละค่ะแต่ทีนี้ว่าวันนี้สาวดำไม่อยู่ แต่โชคดีสาวดำเอาซาร่ายาย่าโตโต้ขึ้นรถไปหมดเลย โอ้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาขึ้นรถไปนี่ไม่รู้ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า โอ้โห ดูสิท่านผู้ชม โอ้โห เนี่ยมันเข้ามาทางนี้แน่ๆเลยเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เนี่ย มันเข้ามาทางหลังบ้านนี้แน่ๆเลยเนี่ยค่ะมืดๆเนี่ย แต่ว่านี่สาวดำไม่ได้ไปเปิดไฟเพราะว่าไฟสวิตช์อยู่ในห้องนอน เนี่ยค่ะ ติดกับยุ้งข้าวเนี่ย นะคะ โอ้ยสาวดำตกใจจ้ะ ตกใจ โอ้ยสาวดำตกใจแฟนคลับที่รักอย่าลืมนะคะทะเบียนบ้านสาวดำพารวยสองหกสองค่ะ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่เขาจะเป็นแม่มันหรือเปล่าไม่รู้ นะคะท่านผู้ชม โอ้ ตัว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  นะคะ มาให้โจเจ้าก่อนนั้นเขาจะเป็นลูกเขามั้งนะคะอ่าได้แล้วสาวดำก็ถูกไว้สองสองพันกว่าบาทที่หวยหวยที่หวยออกอายุสาวดำนะคะตอนที่ไอ้ที่ออกหกสี่นะคะท่านผู้ชม ออกอายุแต่ไม่ออกทะเบียนบ้านเที่ยวนี้ก็ไม่แน่นะคะ จ้ะแฟนคลับอย่าลืมนะคะทะเบียนบ้านสาวดำนะจ๊ะสองหกสองนะคะ อายุสาวดำก็หกสิบห้า นะคะ สาวแฟนคลับลองพิจารณาดูตกใจ เหนื่อยด้วย กูว่าสาวดำจะกล้านอนที่บ้านนะเนี่ย เออ กลัว เออเอาตัวตัวมาขึ้นรถไว้ <laughs> นะคะกลัวโอ้ยดีแล้วลูกไอ้แม่แล้ว ไอ้ไปตลาด ที่ว่าสาวดำไป เอาเขาไปฉีดยาน่ะเนี่ยสาวดำก็เอาไปหมดเลยทั้งสามคนแม่ลูกเลย นะคะ เป็นไงลูกเมื่อกี้นี่แม่ปิดไอ้รถไว้ลิ้นออกเลยสิลูก ฮัลโหล โอ้น่ากลัวนะมันมา โอ้ยถ้าเกิดว่าสาวดำเข้าไปเกิดมันแอบอยู่ในแอบอยู่ในไอ้ข้างๆตู้ แล้วสาวดำก็นอนหลับอย่างเงี้ย น้องโตโต้ซาร่ายาย่าก็นอนอยู่เต็มบ้านเนี่ย เกิดปึกปักปึกปักขึ้นสาวดำคงจะตกใจแย่กว่านี้เลยแหละอ่า นะคะ โอ้ยนี่แหละแม่เอาไปด้วยนี่ลูก อืมนะลูกเนาะกลัวไหมลูก โตโต้ครับลูกกลัวไหมครับผม หืม กลัวตัวลูก นะ โอ้ตัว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 